สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมีกีตาร์นะครับแบรนด์หนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นกีตาร์ที่ดังมากๆนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงเลยคนรู้จักเนี่ยเยอะมากๆผมว่าน่าจะทั่วโลกเลยเนาะ
เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
อ่านะครับสำหรับกีตาร์ MORRIS นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Music Plant ของเรานะครับได้นำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็
เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
อ่านะครับก็จะทยอยนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมีด้วยกันสามรุ่นนะครับเป็น
ผม
MORRIS นะครับ เอส สามสิบสอง ยู นะครับแล้วก็รุ่นที่สองนะครับเป็น MORRIS นะครับ เอส หนึ่งศูนย์สอง นะครับแล้วก็มีเลขอ่าตัว
โรมัน
อ่าโรมันข้างหลังนะครับหนึ่งศูนย์สอง สามนะครับแล้วก็เป็น S นะครับหนึ่งศูนย์หกแล้วก็เลขโรมันสามนะครับอ่าเอามาให้ชมกันสามตัวนะครับก่อนอื่นนะครับที่จะไปชมกีตาร์กันนะครับเดี๋ยวเราจะแกะกล่องสดๆเลยไปฟังประวัติของ
อ่า
MORRIS นะครับคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับมีประวัติความเป็นมายังไงถึงได้ดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากขนาดนี้นะครับ
ครับผมเดิมทีนะครับ MORRIS ไม่ใช่เป็นบริษัทผลิตแบรนด์กีตาร์ MORRIS อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายกีตาร์แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Fender Gibson นะครับ โดยใช้ชื่อว่า The Moridaira Guitar Company นะครับ ครับผมธุรกิจของเขานะครับก็ได้มีความสัมพันธ์ดีเยี่ยมกับบริษัท Fender และ Gibson นะครับ
อืมอ๋อเรียกได้ว่าขายของให้เขาแล้วก็จนสนิทเลยขายดีอะไรประมาณนี้
ใช่ฮะ โดยเฉพาะกับ Gibson นะเขาสนิทถึงขั้นที่ว่า
อืม
Gibson เนี่ยเชิญเขาไปหาที่โรงงานเลยนะ ที่คารามาซูรัฐมิชิแกน
อืม
เพื่อไปเยี่ยมชมโรงงานของ Gibson นะครับผม
อืม
จน เหมือนกับว่าชื่อคุณโทชิโร่โมริดาระเนี่ยมันเรียกยาก
อืม
พอไปถึงนะเขาก็ได้รับฉายาใหม่นะครับ จากพนักงานที่นู่นนะครับว่า
อืม
โมริเขาก็เรียกสั้นๆว่าโมริเฉยๆ
อ๋อ <laughs> เรียกโมลี่ไปเลยสั้นๆอ๋อเรียกยาก
จะเป็นประมาณนี้ ครับผม จน พอมาในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ย เขาก็เริ่มคิดอยากจะสร้างแบรนด์กีตาร์ของตัวเองขึ้น
อืม
อย่างปี หนึ่งเก้าหกสี่ เขาเป็นเพียงแค่ตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมฮะ
อ๋อก็คืออาจจะได้แรงบันดาลใจคือในในแบบไปดูบริษัทมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้รู้เริ่มรู้ลึกแล้ว
อ่า อืม ใช่ครับผม
อะไรอย่างงี้
จนเขาก็ได้คิดชื่อหนึ่งออกก็เป็นชื่อที่เขาได้รับฉายาเนี่ย ชื่อโมริ โมริ
โมลิโมลิ
อ่า เรียกไปไปมาๆก็กลายเป็นมอริส
อ่า
อย่างนี้นะฮะ
อ๋อคืออ่าที่มาของชื่อ
อ่า ที่มาของชื่อ
MORRIS ก็คือเพี้ยนมาเรื่อยโมลิโมลิจากชื่อเต็มเป็นชื่อย่อโมลิแล้วก็เพี้ยนมาอีกเป็นมอริส
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ ก็ประมาณนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากโมริตอนนั้นนะครับผม
อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอเค
ต่อมานะครับ มอริสก็ได้พยายามสร้างกีตาร์ตัวแรกขึ้นนะครับ โดยอิงจากทรง Dreadnought และก็ทรงจัมโบ้ของมาติน
อ๋อ ก็คือเป็นทรงยอดนิยมของของของแบรนด์ดังในอดีตที่
ใช่ แบรนด์แบรนด์มาตินเนี่ยเราก็เป็นที่ยอมรับในอเมริกาอยู่แล้วนะ เรียกว่าทั่วโลกเลยก็ได้
อ่า อ่าโอเค
เป็นต้นแบบของกีตาร์หลายๆแบรนด์
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างคุณ MORRIS เนี่ยก็เช่นกันนะครับผม จนในที่สุดนะครับกีตาร์ของเขาก็ได้รับการวางขายครั้งแรกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยเปิดตัวในงาน NAMM Show
อืม
งานนี้ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เอ็น เอ เอ็ม เอ็ม นะครับ ย่อมาจาก National Association of Music Merchants นะครับ
อ่า
เป็นงานเปิดตัวสินค้าของพ่อค้าเกี่ยวกับดนตรีอุปกรณ์ดนตรีอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อก็คือทำออกมาเป็นทรง dreadnought แล้วก็ทรงจัมโบ้แล้วก็เอ่อวางคล้ายๆวางขายครั้งแรกที่งานนี้
อ่า จัมโบ้ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ
หลังจากที่เขาวางขายกีตาร์โปร่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แล้วนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เนี่ย เขาก็ได้ผลิตกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเป็นแบบรุ่นแบบบางๆนะครับ ชื่อว่า The Tornado Line ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกีตาร์ Ovation นะครับ
อืมโอเวชั่นก็ดังมากๆนะครับก็จริงๆเคยมีตัวหนึ่งอะเป็นหลังเต่าก็โอเคนะ
อืม
ครับ
ใช่ บริษัท Ovation เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการทำกีตาร์อะคูสติก แล้วก็ปิกอัพโปร่งไฟฟ้า ภาคไฟฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะดังในเรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับในปี แปดสิบ MORRIS ก็ได้นำเข้ากีตาร์ Made in Japan ของเขาเนี่ยในสหรัฐอเมริกา ไปในงาน Winter NAMM Show เหมือนเดิมเลยนะครับครั้งนี้จัดที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
อืม
เป็นงานจัดแสดงสินค้าของพ่อค้าอุปกรณ์ดนตรีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ ครั้งนี้มันเป็นที่โด่งดังมากขึ้น ด้วยความที่ว่า ราคาเขาถูก
อืม
พอเขาไปขายในอเมริกาเนี่ยเขาแทบจะ ถูกกว่าทุกแบรนด์เลย แล้วก็คุณภาพเยี่ยมนะครับ
อ่างานดีคืองานดีถูกกว่านะครับแล้วก็เป็นงาน
ใช่
handmade ด้วยนะทำมือนะครับ
ใช่ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ ขึ้นชื่อเรื่องงาน handmade จากจุดนี้แหละครับ ก็ทำให้ MORRIS กีตาร์ของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากที่ MORRIS มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแล้วนะครับผม ด้วยความที่คุณโตชิโร่โมริไดระเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบพัฒนาอยู่เสมอนะ สังเกตได้ว่าเขาจะพัฒนารุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ
อืม
ครับผม และเขาครั้งนี้เขาก็ได้ นำกีตาร์ของเขานะครับไปลงแข่งที่อเมริกา จนได้ไปพบเจอกับช่างฝีมือคนหนึ่ง
อืม
โดยเขาเนี่ยได้ให้คำปรึกษาว่า กีตาร์ของคุณเนี่ยมันจะต้องมี จุดที่ปรับแปลงอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เล่นโน้ตได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้อืม
อ๋อคือช่างคนที่ไปเจอเนี่ยเขาแนะนำคุณโมริมาว่าต้องให้ปรับอีกหน่อย
ปรับอีกหน่อย
ถึงจะเป็นแบบ ดังเป็นแบรนด์ระดับโลกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมแล้วก็โมริก็รับฟังคำนั้นนะครับผม
อะไรอย่างนี้
โดย เขาได้แบ่งกีตาร์ของเขาเป็นสามซีรีส์นะครับ โดยเริ่มจากรุ่นล่างก่อนนะ เป็น Performer
อือฮึ
Performer เนี่ยสำหรับกีตาร์ที่ผลิตที่อินโดแล้วก็จีนนะครับผมเป็นรุ่นที่ราคาต่ำหน่อย เพราะว่าต้นทุนการผลิตและก็ฐานการผลิตตั้งอยู่ที่อินโดและจีน
อืม
ต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมานะครับ จะแบ่งออกเป็นสองเกรด ก็คือเกรดแรกจะเป็น
อืม
Handmade รุ่นนี้เนี่ยจะทำโดยมือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลิตโดยช่างฝีมือญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง
อ๋อก็คือทำหลายๆคนตัวเดียวมาช่วยกันทำ
อ่า แต่ว่ายังทำเป็น handmade อยู่นะ
อ่าก็คืองานมือทำหลายๆคนช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าผลิตโดยช่างกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่สูงขึ้นมา คือผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยช่างคนเดียวนะครับผม
คนเดียวคือทำมือคนเดียวเลย
ใช่ ฝีมือจริงๆคนเดียวนะครับปัจจุบันนี้ก็ทำโดยช่างคุณทาคุมิโมรินากะนะครับผม
อ๋อ
รุ่นนี้นะครับก็มีชื่อเรียกว่ารุ่นรูเทียนะครับผมเป็นรุ่นที่สูงที่สุดของ
ครับ
MORRIS แล้ว
อือหือก็คือให้มองเป็นงานศิลปะไปชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมันทำค่อนข้างยากมากๆนะต่อกว่าจะเราจะทำกีตาร์ได้ตัวหนึ่งทำมือเองทุกขั้นตอนเนี่ยมันต้องมีความประณีตต้องมีแบบมีความใจเย็นแล้วสร้างมันขึ้นมาทั้งตัวเลยด้วยมือเราอ่ะมัน
อืม อ่า คนคนเดียวอ่ะ
เออมันมันยากมากๆนะครับก็คือมันก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยอัพขึ้นมาแต่เพราะของเนี่ยที่ได้มามันน่าสะสมแล้วมันไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับงานฝีมือแบบศิลปะแบบนี้นะครับ
อ่า อืม ใช่ครับผม ด้วยการที่ผลิตโดยคนญี่ปุ่นด้วยเนาะ ที่เขามีความประณีตมีระเบียบวินัยนะครับผม แล้วเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องพวกงานฝีมืออะไรพวกนี้อยู่ละ
อืม อืม
คุณภาพเนี่ยรับรองว่าได้มาตรฐานสมราคาแน่นอนนะครับ
อืม
ต่อมานะครับ MORRIS ก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ จนมาในปี สองพันหนึ่ง ด้วยความที่ผมเคยบอกอะว่าคุณโมริดาระเขาเป็นคนชอบพัฒนาอะไรใหม่ๆเสมอนะ
อืม
ครั้งนี้นะครับผมเขาก็ได้ปรึกษาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเรื่องการทำกีตาร์สำหรับผู้เล่น fingerstyle
อืมอืม
ผู้เล่นที่แบบว่าต้องการเล่นโน้ต เยอะๆ เล่นโน้ตเด่นๆ อะไรเงี้ยนะครับผม ก็ทำยังไงให้คนกลุ่มนี้ถูกใจกีตาร์ของเขา
อืมอืม
ครับเขาก็เลยพัฒนามาจนเกิดมาเป็นกีตาร์ MORRIS S Series
อืมอืม
ครับผมอันไหนที่ชื่อรุ่นขึ้นต้นด้วย S S C S E อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ที่สำหรับพวก picking โดยเฉพาะ finger style โดยเฉพาะนะครับ
อืมอืม
พวกที่ต้องการเล่นโน้ตเด่น
อืมเล่นเป็นเมโลดี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ๆอืม ใช่ครับผม ครับผม โดยรุ่น S Series ของเขาเนี่ย เขาก็ได้แบ่งย่อยออกเป็น แปด รุ่นนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สอง ทรงนะครับ ก็เป็นทรง Grand Auditorium กับ Classical Auditorium
อืม
แล้วก็ยังแบ่งเป็น Cutaway สอง แบบนะครับ ก็คือ Venetian กับ Florentine นะครับผม สอง อันนี้จะต่างกันง่ายๆนะครับ Venetian ก็จะเป็น Cutaway แบบที่เห็นกันทั่วๆไป Cutaway ที่มีทรงมนๆหน่อย
อืม อืม
ส่วน Florentine เนี่ย มันจะเป็น Cutaway ที่แบบขอบคมๆ ครับผม มันก็จะต่างกันที่แบบแหลมกับแบบมนๆนะครับผม แล้วแต่ใครชอบนะ
อืม
แล้วก็มีไม้หน้าสองแบบเช่นกันนะครับ คือ spruce แล้วก็ซีดานะครับผมแล้วก็ข้างกับหลังก็เป็นมาฮอกกานีกับ
อืม อืม
rosewood ก็แยกออกมาเป็น แปด รุ่นเลยนะครับผม ต่อมานะครับในปี สองพันสาม นะครับ MORRIS ก็ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างกีตาร์ของเขานะครับ เพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดย Top Bracing ก็คือกระดูกกระดูกงูหรือว่าไม้ที่ค้ำด้านในอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็น Forward Shift X นะครับผม
อ๋อ ก็คือเท่าเท่าที่ผมหาข้อมูลนะครับ ก็คือมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเทคโนโลยี
เทคโนโลยีของมาติน
ของมาติน แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่
อ่า
ซึ่งซึ่งทาง MORRIS เนี่ยเอานำเข้ามานะครับก็คือมันจะมีกีตาร์หนึ่งตัวนะครับ
อืม
มันก็จะมีไม้ด้านในนะครับ ไม้ด้านนอกซึ่งเป็น top ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ซึ่ง เอ่อมันจะมีไม้ด้านในดามไว้อีก แล้วก็อาจจะดามเป็นแนวตรงแนว
อ่า
X เงี้ยเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรง
อ่า
เพิ่มความยืดหยุ่นของไม้ แล้วก็ที่สำคัญมันมีผลต่อเสียงของกีตาร์
ใช่ครับผม
นะครับ ก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะวางมาไม่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับสำหรับรุ่นไหนวางเป็นยังไงนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมกันในช่วงที่เราแกะกีตาร์ออกมา
การปรับปรุงโครงสร้างภายในเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการสั่นของไม้หน้านะครับ
อ่าก็ก็คือการยืดหยุ่นของไม้หน้า
ใช่ใช่
การความแข็งแรงของในการดามไม้ด้านหน้าด้านหลังไว้นะฮะแล้วก็มีผลต่อเสียงด้วยเสียงนุ่มเสียงหนาอะไรเงี้ยมันก็
อ่า อ่า
ค่อนข้างละเอียดอ่อนเขาต้องเขาต้องลองมาเยอะมากๆถึงถึงได้ออกมาในในชื่อแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ
นั่นแหละครับ ครับผมก็ทำให้ S Series ของเขาเนี่ย หรือว่ากีตาร์สำหรับผู้เล่น Fingerstyle แบ่งออกมาเป็น สิบหก รุ่นนะครับผมโดยมีรุ่น
อืม
เอส เอส ก็สำหรับพวกนักเล่น Fingerstyle ที่ชอบ body ที่มันเล็กหน่อยนะครับไซส์เล็กลง
อืม
แล้วก็ เอส เจ นะครับสำหรับเป็นทรงแบบประมาณกึ่งจัมโบ้นะครับผมก็จะให้เสียงที่นวลๆหน่อยไป
อืมก็เสียงมันจะใหญ่ๆนุ่มๆหน่อยถ้าเป็นทรงจัมโบ้นะด้วยความที่
อ่า
body มันมันใหญ่นะครับเสียงมันก็เลยต้องใหญ่ตาม
ใช่ครับผม
body อะไรอย่างนี้นะครับนุ่มๆหน่อย
ครับผมก็ออกมาเป็น สิบหก รุ่น ครับผมแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับ ด้วยความที่คุณโมริระเนี่ยเป็นคนชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ เขามักจะก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองนะครับ โดยจนในที่สุดเนี่ย แบรนด์ MORRIS ของเขาก็ได้ถูกนำเข้าประเทศอังกฤษ
อืม
ถือว่ายากมากเลยนะในยุคสมัยนั้นนะ
อืมอืมก็ดังมาคือเรียกว่าดังไปทั่วโลกเลย
ประเทศ ใช่ครับผมก็เข้าไปขายในประเทศมหาอำนาจได้เนี่ยก็ถือว่า
อืม
พอตัว
ครับ
ครับผม โดยใช้ชื่อว่า Rose Morris นอกจากนำเข้าที่ประเทศอังกฤษแล้วนะครับผม บริษัท MORRIS ก็ได้ผลิตกีตาร์ให้หลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประวัติคร่าวๆของ MORRIS นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกีตาร์กันเนาะ
ครับผมก็
เป็นสามตัว
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกตัวนี้เป็นเอ่อ MORRIS นะครับ เอส สามสอง ยู นะครับเรื่องราคายังไม่ต้องบอกยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวไปชมความสวยงามของกีตาร์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ